สิบ สัปริวารฉัตตทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสัปริวารฉัตตทายกะเถระ พระสัปริวารฉัตตทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า แปดสิบสอง พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา ผู้โปรยฝนคือทำให้ตกอยู่เหมือนน้ำฝนในอากาศ แปดสิบสาม ข้าพเจ้าได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงแสดงอมตะบทอยู่ จึงทำจิตของตนให้เลื่อมใสแล้วได้กลับไปยังเรือนของตน แปดสิบสี่ ข้าพเจ้าถือฉัตรที่ประดับแล้วเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นนรชนผู้สูงสุด ข้าพเจ้ามีจิตร่าเริงเบิกบานได้โยนฉัตรขึ้นไปในอากาศ แปดสิบห้า สาวกผู้ล้ำเลิศฝึกตนดุจยานที่ควบคุมดีแล้ว เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กั้นฉัตรไว้เหนือเศียรเกล้า แปดสิบหก พระพุทธเจ้าผู้อนุเคราะห์ประกอบด้วยพระกรุณา ทรงเป็นผู้นำชั้นเลิศของโลก ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุแล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า แปดสิบเจ็ด ผู้ใดถวายฉัตรที่ประดับแล้วเป็นที่รื่นรมใจนี้ ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น ผู้นั้นจะไม่ไปเกิดยังทุคติเลย แปดสิบแปด จักได้ครองเทวสมบัติในหมู่เทวดาตลอดเจ็ดชาติ และจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสามสิบสองชาติ แปดสิบเก้า ต่อจากนี้ไปแสนกัป พระศาสดาพระนามว่าโคดมตามพระโคตร จักทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จักอุบัติขึ้นในโลก เก้าสิบ ผู้นั้นจักเป็นธรรมทายาทของพระศาสดา พระองค์เป็นโอรสที่ ธรรมเนรมิต จักกำหนดรู้อาสวะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน เก้าสิบเอ็ด ข้าพเจ้าทราบพระพุทธดำรัสที่ทรงเปล่งออกมา เป็น อสภิวาจา แล้วมีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี จึงเกิดความร่าเริงอย่างยิ่ง เก้าสิบสอง ข้าพเจ้าละกำเนิดมนุษย์แล้วได้ไปเกิดในกำเนิดเทวดา วิมานของข้าพเจ้าสวยงามสูงตระหง่านเป็นที่รื่นรมใจ เก้าสิบสาม เมื่อข้าพเจ้าออกจากวิมาน เทวดาทั้งหลายย่อมกั้นฉัตรขาวให้ ข้าพเจ้ากลับได้ความทรงจำในครั้งนั้น นี้เป็นผลแห่งบุพกรรม เก้าสิบสี่ ข้าพเจ้าจุติจากเทวโลกแล้วได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ในกัปที่ร้อยเจ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้พระเจ้าจักรพรรดิสามสิบหกชาติ เก้าสิบห้า จุติจากกายนั้นแล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่องเที่ยวไปโดยลำดับแล้ว ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก เก้าสิบหก ชนทั้งหลายได้กั้นฉัตรขาวให้ข้าพเจ้า ผู้ลงมาปฏิสนธิในครรภ์มารดา ข้าพเจ้ามีอายุเจ็ดขวบ ก็ได้ออกบวชเป็นบรรพชิต เก้าสิบเจ็ด พราหมณ์มีนามว่าสุนันทะจบมน เขาได้ถือฉัตรมีสีดังแก้วผลึกมาถวายพระอัครสาวก เก้าสิบแปด พระสารีบุตรผู้มีความเพียรมาก ผู้มีวาจาน่าบูชา อนุโมทนาแล้ว ข้าพเจ้าฟังอนุโมทนาของท่านแล้ว ระลึกถึงบุพกรรมได้ เก้าสิบเก้า จึงประนมมือทำจิตของตนให้เลื่อมใส ระลึกถึงกรรมเก่าแล้วได้บรรลุอรหัตผล หนึ่งร้อย ลุกจากอาสนะนั้นแล้วประนมมือไว้เหนือเศียรเกล้า ถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เปล่งวาจานี้ว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระพุทธเจ้าผู้ยอดเยี่ยมในโลกพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา หนึ่งร้อยสอง ข้าพเจ้าถวายไตรจีวรที่สวยงามตกแต่งดีแล้วแด่พระองค์ พระสยัมภูพุทธเจ้าผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ ทรงรับด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง หนึ่งร้อยสาม ช่างน่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้าช่างน่าอัศจรรย์พระธรรม ช่างน่าอัศจรรย์ การที่ข้าพเจ้าได้มาประจวบกับพระศาสดา ด้วยผลแห่งการถวายฉัตรคันหนึ่ง ข้าพเจ้าจึงไม่เข้าถึงทุกขติเลย หนึ่งร้อยสี่ กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าได้ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้ากำหนดรู้อาสวะทั้งปวงได้แล้ว หนึ่งร้อยห้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสปาริวารฉัตตยายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ สปริวารฉัตตยายกะเถราประธานที่สิบ จบ อุมาปุพิยวรรคที่สามสิบสามจบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้ คือหนึ่ง อุมาปุพิยเถราประธาน สอง ปุริณปูชกะเถราประธาน สาม หาสนะกะเถราประธาน สี่ ยัญญสามิกะเถราประธาน ห้า นิมิตสัญญกะเถราประธาน หก อันนะสังสาวกะเถราประธาน เจ็ด นิคุณะทิปุพพิยะเถราประธาน แปด สุมนาเวริยะเถราประธาน เก้า ปุพพชติยะเถราประธาน สิบ ปริวารฉัตตทายกะเถราประธาน มีคาถาร้อยเจ็ดคาถา